นี่เรามาแอบดู กระท่อมไก่ที่ มันอยู่ข้างๆไอ้ที่ บ้านที่ ดักไก่ป่านะในลูกมันอยู่เนี่ย นะครับ แต่ก็ได้แม่ไก่ป่ามาตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับค่อยๆดู นะครับอยู่ตรงนี้แม่ไก่ป่ายืน ตัวหูขาวนะครับเนี่ย ไม่รู้ว่าลูกเกิดจากที่นี่หรือเกิดจากที่ไหน นะลักษณะไก่ป่ามันจะเด่นกว่าไก่บ้าน นะครับไก่ป่ามันจะเด่นอย่างเงี้ยยืนตรงนะครับ หูเขาสังเกตนะครับ ถ้าไก่ไทยเราก็จะเห็นนี่นะเห็นไก่ไทยอยากให้ดูไก่ไทยกัน ไก่ไทยจะตัวใหญ่กว่าอย่างนี้ไก่ไทย นะไก่ไทยอย่างนี้ตัวไก่ไทยนะ ไก่ป่าจะหูขาวตอนนี้เขาก็ระวังตัว ลุงดำก็ไม่กล้าเข้าไปไกลๆมากมันก็เดี๋ยวเขาจะบินแหละ นี่ ลักษณะเด่นของเขาในลายหูเขาจะขาวสองข้างนะครับนี่ แข้งจะเป็นสีแข้งกับปากถ้าตระกูลไหนดี เขาจะสังเกตแข้งไก่นะครับแข้งไก่กับปากไก่เนี่ยจะสีเดียวกัน ถ้าปากไก่สีอย่างอื่นแข้งสีอย่างอื่นเขาอย่างนั้นเอาแปลว่าเลือดไม่นิ่งนะครับ ตัวไหนก็ได้ปากกับแข้ง หรือปากกับขาเหมือนกันนั่นแหละครับ นั่นเขาเรียกว่าเลือดนิ่งนะครับ ตอนนี้เราก็จะมองดูว่า นี่เขาแขวนตัวที่ดักไก่ป่าไว้ด้วย นี่นะครับเราจะให้ดู นี่ตัวแขนตัวดักไก่ป่า ตัวดักไก่ป่าของเขานี่ประมาณ ถ้าดักกระต่ายก็ใหญ่กว่านี้ นะครับ รังไก่เขาจะเอาพวก อ๋อไอ้ที่ตอกเติ่งมาวางนี่กันกันมันอับนะครับ พอรังไก่ที่เขาทำนี่ เทคนิคการทำคือเขาต้องระบายลมนะครับ อากาศผ่านไปผ่านมาเขาบอกว่าไข่มันจะไม่ฝ่อ ถ้าเราใส่ทึบเลยรังทึบๆเลย อาการออกหรืออาการตายของไข่จะมีเยอะเพราะอากาศไม่ไม่โปร่ง เขาจะใส่อากาศโปร่งๆอย่างนี้ครับผู้คนไหนทำ แล้วไก่ไม่ใช่ว่าฟักในลงในรัง แต่บางทีมันฟักแล้วที่มันไม่ได้ผลเปอร์เซ็นต์เต็มร้อย นะเขาจะใส่ตอกเลย ไข่เขาเยอะนะ แอบดูตรงรังมันดีกว่า นะครับเดี๋ยวดูรังนี้ก่อน ดูรังนี้ก่อน นี่ไก่ไทยครับไก่ไทยฟักอยู่ นี่ไก่ไทยฟักนะครับไก่ไทยฟัก นะครับดูไก่สาวหรือไก่แม่ไก่ที่ไม่อยู่นะครับ ฟักเดี๋ยวดูก่อน นะครับเนี่ยฟัก ไก่สาวฟักยังไงเดี๋ยวดูก่อน นะครับนี่ ไก่สาวฟักยังไง นะครับ ไก่ขาวฟักยังไง นี่เราดู แอบดูนะครับแอบดูนี่ ไข่ ไข่กี่ใบ เหมือนไข่ไก่แจ้เลย อันนี้ก็สิบใบ ห้าใบ เก้าใบนะครับตอนนี้ แต่แต่ไปยังยังไข่ยังไม่หมด ถ้าไข่หมดตัวมันจะฟักนี่ นะครับเราไปดูแม่แม่ตัวหนึ่งเลย นะครับนี่ แม่ตัวหนึ่งอยู่ฝั่งนี้ แม่ตัวหนึ่งจะอยู่ฝั่งนี้นะครับนี่ แม่ตัวหนึ่งอยู่ฝั่งนี้ ลูกไก่เยอะนะครับเนี่ย แม่นี่ก็ลูกกี่ตัว สิบตัวพอดีครับลูกแม่เนี่ยแม่เทาเนี่ยสิบตัว แต่เราจะไปแอบดูว่า เฮ้ย แม่ไก่ป่าฟักตรงไหนนะครับตอนนี้ นี่ใส่อาหารไก่ แอบดูแม่ไก่ป่าฟักแม่ไก่ไทย เจอแล้วครับเจอแล้ว โอ้นี่แม่นี่ แม่นี่ไก่ป่าผสมไก่ไทยครับแต่หูไม่ขาวเนาะ แต่ลักษณะเด่นเหมือนไก่ป่านะครับไม่รู้ผ่านไทยหรือเปล่า นะครับนี่ แต่แม่ตัวหนึ่งไม่รู้อยู่ไหนแม่ที่เราถ่ายกินหรอ อันนี้ก็อยู่ฝั่งนี้ อันนี้ก็ ไก่ป่าชัดๆลูกเล็กนิดเดียวเนี่ยลูกเล็กๆนะ นะครับเล็กมากๆเลยนี่เล็กมากๆเลยครับนี่ เท่านี้ใจกว่านิ้วโป้งมือหน่อยนะ ห้าสิบใบเก้าใบเหมือนกันครับนี่ก็เก้าใบ นะครับนี่เราดูฝั่งนี้กัน นะครับดู นี่ไก่ขาวฝั่งนี้ไก่ขาว ให้แม่สีกี้ไปนอนไหนยังไม่รู้เลยครับ เผลอแป๊บเดียวไปไหนแล้วครับ เสียงกาจะมาลักไข่กินแล้วเนี่ย โอ้โห แม่ไก่ป่ามันใส่หาทางไข่หรือไง ไปแล้วครับตัวที่กี้เนี่ย ไปไวมากครับ ปัญหาของคนเลี้ยงไก่ก็คืออีกาเนี่ยครับ เสียงร้องข้างบนแล้วจะเขาจะหนังติ๊กยิงเลยครับเนี่ย นะครับพอมันจะร้อง ถ้าแถวบ้านนี้เขาจะมีโอ่งแดงอย่างเงี้ยเขาเรียกโอ่งแดงนะครับ นี่หนึ่งหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกหกโอ่งนะครับเนี่ย เขาจะใส่น้ำกินตอนหน้าแล้ง นะครับหน้าฝนเป็นสมัยก่อนก็ใส่น้ำฝนกิน เสียงกาไอ้กี้เนี่ยตัวนี้จะมาลักไก่กิน ลักลูกไก่เอ้ย มากินไข่ไก่เอ้ยอย่างเงี้ย ครับนี่ โอ้โหเสียงการ้อง กากาแล้วไปครับเนี่ย เก็บไก่ มะละกอมะละกอพื้นบ้านลูกใหญ่เยอะเหมือนกันนะ นี่ ด้านหลังก็เป็นภูเขา กล้วยกระวีใหญ่ นะครับตอนนี้ หินก็สวยหิน หินนี่ไปจัดทำน้ำตกได้เลย นะครับ เห็นโอ้โห ครกนี่ก็เรียกครกโบราณนะครับ ครกโบราณฝั่งนี้ก็ครกโบราณ ครกสมัยก่อนเนี่ยเขาจะใช้ครกไม้พวกตำพวกอะไรนะ นี่ ด้านล่างคือเขาเรียกว่า งวมไว้ครับ นี่ด้านนี้ตูดมัน ทะลุเลย กล้วยเขียวกล้วยเขียวใหญ่ เขียวทองหรือเขียวอะไรมัน กล้วยหอมเขียวมันจะมีเขียวเขียวทองก็มีหรือเขียวเขียว เขียวใหญ่นี่ก็เรียกเขียว ไม่รู้ว่ากล้วยนี่พันธุ์อะไรนี่กล้วยพันธุ์อะไร เขียวใหญ่อะ
ไม่ใช่หอมทอง
หอมสีทองทองไงนะ
ครับหอมเหลืองครับ
โอ้ โอ้โห ทากระทาหอมทองก็ถามแล้ว โอ้โห ดูดูละหอมทองไอ้นั้นไอ้นั้นไอ้กอนนั้นก็หอมทองเหมือนกันนะ
ไม่ใช่
อย่างละชนิดใช่ไหม
ครับอันนี้เป็นน้ำว้า
ไปน้ำว้าเลย โอ้โห หอมทองเครือใหญ่จริงๆโอ้โหกระทากระทากระทา อือหือ กอใหญ่นะครับสงสัยดินดีดินดีครับแต่น้ำไม่ค่อยดี หน้าฝนน่าจะดินดี ไก่มันเข้าป่าเหมือนเสียดายนะ
เข้าป่าหมดมันร้อนมัน
มันร้อนนั่นเนาะ
ร้อนหนีเข้าป่าหมดเลย
แล้วไก่ไก่ เคยเห็นไก่สองเดือยไหม ข้างละสองเดือยเห็นไหม
ไม่เคยเห็น
เหรอ ไม่เห็น แต่กล้วยนี่ก็สมบูรณ์ดีแต่พอไอ้นี่มาพอสุกมันจะมีสีทองเลยใช่ไหม
ใช่
ชัดแจ๋วเลยใช่ไหม
ใช่
นี่เขาเรียกกล้วยหอมทอง โคนต้นเราอยู่นี่เนี่ย นี่แค่นี้ต้นนี่หวีหนึ่งเครือหนึ่งเขาเรียกเครือหนึ่ง อีกเครือหนึ่งอยู่นี่ เครือนึงก็อยู่ฝั่งนะฝั่งนี้เครือ สองเครือเลย ไอ้ปลาสมาเข้าปลามาแล้ว นี่เครือนึงอยู่ตรงนี้นี่ แค่นี้นะครับจากลุงดำครับพามาดูไข่ไก่ ไข่ไก่ปลาไปแล้วครับเข้าป่าแล้ว